ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้เราก็จะมาเล่นต่อจากครั้งก่อนนะฮะหลังจากตอนนี้เราก็สอบเสร็จกันไปนะฮะยังไม่เสร็จหรอกมันก็มีสอบนอกตารางเรียนนั่นแหละฮะแต่ก็มันก็จะเป็นวิชาที่สบายๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้วนะฮะก็หลังจากที่หลายคนเปิดเทอมปุ๊บผมก็จะเริ่มปิดเทอมนะฮะ ตามในรูปแบบมหาวิทยาลัย เอ อี ซี นะครับเปิดเทอมเรียนร้อนร้อน อ้าย กว่าจะปิดเทอมได้แล้วมันรู้สึกแบบทรมานไงไม่รู้แบบ เข้าใจป่ะคนอื่นเขาปิดกันอ่ะแต่เราเปิดอ่ะแล้วพอเราเปิดปุ๊บคนอื่น เขาก็ปิดเอ๊ะ ยังไงเนี่ย พอเอาใหม่ <laughs> คือตอนแรกมา มัธยมโรงโรงเรียนมปลายหรือมต้นเนี่ยเขาปิดเทอมกันใช่ป่ะเราก็เปิดเทอมเรายังเรียนกันอยู่แต่พอเราเริ่มปิดปุ๊บ ใช่ป่ะเขาก็เปิดกันซึ่ง วันปิดเทอมมันก็ไม่ตรงกันใช่ป่ะฮะก็มันก็อาจจะเป็นการดีที่ว่าเออรถมันบนถนนมันอาจจะโล่งขึ้นนะฮะเพราะว่าแบบไม่ต้องแย่งกันอะไรบนถนนแต่ข้อเสียคือแบบว่าเวลาปิดเทอมนี่แบบมันปิดเทอมไม่พร้อมกันอะแล้วเวลาเล่นก็ไม่รู้จะไปเล่นกับใครอย่างงี้ไง ปกติผมก็ไม่ได้เล่นกับใครอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่คือแบบบรรยากาศมันจะเงียบเหงาไงฮะ อ่ามาดูหน่อยดีฮะตอนนี้เรามีอะไรบ้างนี่ในกล่องก็ ผมก็แยกออกมาเป็นตามสไตล์อย่างนี้ นะอุ๊ลืมเปิด mod shader ไป mod แสงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับอ่าลืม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  โอเคนะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะช่วงที่ผ่านมาก็คือใช้แบบเป็นแบบคลิปอธิบายเฉยบอกว่าเออมีสองเซิร์ฟนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมเล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะฮะ Island หนึ่งที่ของตกนะฮะส่วนใครที่จะเล่นของไม่ตกก็ได้แล้วแต่นะฮะเห็นป่ะฮะ แต่คือผมชอบเล่นนี้มากกว่าคือเล่นไหนก็ได้เหมือนกันสามารถเข้ามาเกาะผมก็ได้เหมือนกันถ้าผมเปิดให้เข้านะฮะ ก็คือ ไปเล่นแบบบางแต่โดยส่วนใหญ่เราชอบเล่นของไม่ตกกันมากกว่านะเพราะมันสร้างอะไรได้มากกว่า นะฮะโอเค อ่าเข้าสู่ช่วง mod แสงแล้วสวยงามเข้าสู่สภาพเดิมแล้วเมื่อกี้ลืมไงฮะ ไม่ได้เล่นนานรู้สึกคิดถึงเกมยังไงก็ไม่รู้คิคิเอ๊ะเราลืมเก็บแตงโมเหรอ เก็บแตงโมก็เก็บแป๊บนึง คือตอนนั้นเออผมเปิดให้เข้ามาเข้าเกาะ Island นะฮะ Island เห็นป่ะฮะมีเรือตุ๊บปองอยู่หนึ่งหนึ่งลำ ไม่รู้ใครมาจอดทิ้งเอาไว้ ก่อนก่อนหน้านี้บอกให้เรือเต็มตรงนู้นเลยครับ อืมอย่างว่าท่าเรือท่าน้ำนนท์ เกี่ยวกันไหมเนี่ยอ่าโอเคนะคือเนื่องจากตอนนี้ของในตัวสังเกตว่าเรา ไม่ได้เล่นนานเลยสังเกตนะของในตัวเราคือค่อนข้างจะมีไอ้พวก เอ่อ sugar cane เยอะนะฮะซึ่งเราจะต้องหาวิธีกำจัดมันนิดนึงนะฮะแต่กำจัดมันให้แบบในทางสร้างสรรค์นะฮะเราจะไม่โยนทิ้งน้ำเราจะมาส่ง quest กัน challenge นะปึ๊บ เก็บ ส่งนะคือผมส่งไปแล้วเจ็ดสิบสองครั้งนะฮะเราก็ยัง สามารถพอที่จะส่งมันได้อีกนะฮะเราก็งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของที่ไม่เราจะทำมันเป็นกระดาษก่อนแล้วกัน อืมครับ ส่ง paper ฮะ เออกึบ กึบ แฮบ แม่แฮบ เดี๋ยวนะ ยี่สิบเอ็ดนะ หลายคนอาจจะงงว่าแบบเนี่ยทำยังไงนะฮะ ก็คือเวลาแบ่งของให้เท่าๆกันเนี่ย เท่าๆกันนะ กดปุ่มค้าง คลิกซ้ายค้างนะฮะ แงะ ลาก เป็นการแบ่งของให้เท่ากัน อย่างนี้อีก แอด มันก็จะเท่ากัน แล้วเรากดเอาของได้ วึบ นะฮะ อ่า โอเค ปัญหาคือตอนนี้ของเต็ม โยนอะไรทิ้งดิ เดี๋ยว ตืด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  ตูด โยน เออ ลูก เออ มันฝรั่งเน่าทิ้งแล้วกัน อ่า โอเค แล้วเราก็รีบส่ง quest ฮะ ทับซีโป๊ะแปะ เอ่อ paper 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 ส่งไปแล้วอะไร เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด level up เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม ส่งให้มันหมดหมดไปเลยครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ แปดสี่ แปดห้า แปดแปด อีดอีด อืด ออด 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 ปอ ออด ออด เท่าไหร่แล้วฮะ เก้าสิบสี่แล้ว โอ้โอ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบ รู้สึกกระดาษจะไม่พอฮะ มีอีกไหม มีอีกไหม ฮัลโหล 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 มีอีกไหม กระดาษ เมื่อกี้มันเห็นนะ อ่า นี่ไง ได้ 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 ได้อีก ได้อีก อ่า เรา มันคง เราค่อยๆทำแล้วกัน เพราะมันคงได้อีกไม่เยอะอ่ะ ตึ๊บ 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 เยอะไปแน่เลย อ่า ตึ๊บ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด มันต้องส่งอีกเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า มันต้องส่งเท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ด อัน ตอนนี้มี สิบเจ็ด สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เสร็จเกินไปหนึ่งฮะ ยี่สิบเอ็ด ทาดาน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 ทาดา quest เราตันแล้ว ตา quest เราตันแล้วนะฮะ แล้วเราจะทำไงกับเศษกระดาษที่เหลือนี้ดี บ๊ายบาย ตุ๋ม <laughs> แล้วแล้วเราเอามาเก็บที่เดิม ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมฮะ เก็บไว้ก่อนฮะ อ่ามี quest อะไรอีกเอ่ยอ่าสองปุ๊บ มี challenge อะไรที่เราต้องส่งบ้าง เรายังอยู่ที่เดิมกันอยู่เลยนะฮะ Quest กระจกคือกระจกเนี่ย มันได้อะไรมันได้แค่เออ เออมันได้อะไรนะ มันได้ sapling ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราได้ sapling มาครบแล้วนะฮะซึ่งกระจกเนี่ยเราเก็บเอาไว้เลย เอาเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า สิ่งที่เราแบบควรที่จะส่งก็คือเช่นอันเนี้ย seed bank นะฮะก็คือเราจะได้ดินใช่ป่ะล่ะ เนี่ยเป็น quest สำหรับปั๊มดินเลยนะฮะส่วนไอ้เถาวัลย์ที่แถมมาห้าอันอันนี้ก็ไม่รู้มันจะแถมมาทำมะเขืออะไรนะฮะ ก็แล้วแต่ seed bank ซึ่ง seed เราต้องส่งอะไรบ้างมาช่วงนี้มาส่ง challenge ก่อนเถอะ คือระหว่างที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ที่หยุดทำคลิปคลิป Island ไปแล้วคลิป จี ที เอ โผล่มานะคือผมสอบใช่ไหมฮะซึ่งเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะมีนิดเดียว ซึ่งผมก็จะมาแบบมาแบบ แค่แบบเออ เก็บของอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละนะฮะ ไหนมีตัวอะไรบ้าง อี ตอนนี้อยากทำ spawn monster มากเลยนะฮะแต่ว่า ยังไม่ว่างเลยนะฮะก็อยากจะทำเหมือนกันนะแต่ก็คิด <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลย อยากจะทำ spawn monster เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดีระหว่างแบบ เป็นห้องมืดๆแล้วเราเดินไปฆ่ากับอีกอันหนึ่งก็คือของตกอัตโนมัติ เข้าใจป่ะคือถ้าสมมุติของเราฆ่าเนี่ยเราก็จะได้ของบางอย่างที่ มันจะ โดยทั่วไปมันจะไม่ได้กันอ่ะเข้าใจป่ะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเช่นแบบบางครั้งอ่ะ เอ่อ iron เงี้ยเหล็กเงี้ยมันก็ไม่ตกจากซอมบี้ใช่ป่ะยกเว้นเราจะไปฆ่ามันเฉยๆอย่างเงี้ยไง โอ้บรรยากาศมันช่างชิลเหลือเกิน คือการคิดไม่ออกว่าจะทำไงหรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปไม่รู้สิเอาไงดีอะ จะสร้าง spawn monster ดีไหมอะถ้าสร้างก็ดีนะคือแบบก็แบบไปยืนแช่อยู่เฉยๆแล้วของมันก็ไหลมาเรื่อยๆแวดแวดแวดนะถ้าไหลของมาเรื่อยๆมันก็ดีเหมือนกันเพราะเราจะได้เอาไว้ส่ง quest เออ ส่ง quest เออ อยู่นะว่า เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องไว้ส่ง quest เนี่ยมันก็จะดีหน่อยไงเห็นไหม อู้ ใช่ใช่ใช่ส่ง quest ส่ง quest ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นผมฆ่าไว้เอ้ยยังไม่ได้ส่ง quest เลยเอ้ยส่ง quest แป๊บนะฮะไหนมาดูดิมันต้องส่งอะไรบ้างอ่าเป็นช่วงของการส่ง quest หลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันนานนะฮะอ่าอะไรบ้างอ่าอย่าง Rotten Flesh Skeleton Bone String Arrow Gunpowder Spider Eye อ่าเราดึงมาจากกล่องให้หมดเลยนะฮะ Arrow มา Rotten Flesh Spider ติ้งตอง ตั้งตอง อ่ะส่ง quest กันนะฮะเราจะได้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่า หนึ่ง ของใน รู้สึกเดี๋ยวขอเคลียร์ของในตัวก่อนของในตัวรู้สึกมันจะเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาอ่าฮะอ่า โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกของในตัวว่างหกช่องฮะแล้วมันให้มันจะให้รางวัลมากี่อันหนึ่ง สอง อ่ะกดไปเลย เราลืม gunpowder ฮะ <laughs> คือรู้ได้ไงเดาเอาฮะเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบ gunpowder มา gunpowder เออ อ่า อ่าได้ water breathing แล้วก็ night vision ไอ้ยะแล้วถ้าสมมุติเราส่ง quest ซ้ำเราจะได้อะไรเอ่ย เราก็จะได้ redstone dust เราสามารถปั๊ม redstone จากอันนี้ได้ แล้วก็สามารถมีไม้ขีดไฟ แล้วก็ยาหายใจใต้น้ำได้ แล้วก็เหล็กหนึ่งก้อนนะฮะ ซึ่งเราจะสามารถมีเหล็กได้สูงสุด เออ ไอ้ยะติ๊ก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 เราว่าเราคงต้องทำแล้วแหละฮะ เครื่องปั๊ม monster <laughs> นะฮะ เพราะเห็นป่ะ มันไม่จำกัด มันไม่เหมือน quest ทั่วไปเห็นป่ะ ที่มันจะบอก completed ศูนย์ out of หนึ่งร้อย แต่นี้ มันไม่จำกัด <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะสามารถ <laughs> มีเหล็กได้ไม่จำกัด <laughs> ซึ่งก่อนที่เราจะมีเหล็กเราต้องมีของพวกมอนของ ของจากพวก monster นี้ก่อน เฮ้ยเริ่มมีแรงบันดาลใจแล้วเราจะไม่ทำเราจะโละพื้นที่ตรงนี้ออก หรือเราอาจจะไม่โละก็ได้ อาจจะทำเป็นใต้ถุนอะไรก็ว่าไป แต่ข้างบนนะเราจะทำเป็น spawn monster อันใหญ่นะฮะ ก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอก <laughs> นะฮะ เพราะยังไง คือไม่ต้องใหญ่มากหรอก คือก็แบบทำให้มันแบบเดินทำไงก็ได้แบบให้ monster มันเดินลงน้ำ พอมันเดินลงน้ำปุ๊บมันก็น้ำเป็นกรด โดนกรดกัดปุ๊บ monster ตาย ตายปุ๊บของตกมันเป็น มันจะ เออ spawn monster ใน Island เนี่ยอาจจะทำง่ายนิด ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากน้ำเป็นน้ำกรดนะฮะ อ่ะถึงไหนแล้วล่ะ มีเหล็ก มีเหล็ก เหล็ก เผาแป๊บ อ้าว เหล็ก เผาแป๊บ เหล็ก เหล็ก เอา charcoal มานี่ เอา charcoal มานี่ เอา charcoal มา เอา coal มานี่ เอาวัวมา เอาเอ่อ อืม เอ๊ะ เอ เอ โอเคฮะ clay วาง แปะ แปะไป โอเค เรามี อ๋อ นี่ไง เรามี flint ตรงนี้ โอเค เราได้ flint มาแล้ว แล้วเราก็ทำ steel หนึ่งอัน แล้วเราก็จะได้ flint and steel มา ซึ่งจะเป็นไม้ขีดไฟ แต่เนื่องจากว่า เออ ไป Nether ได้ Nether อืม น่าไป Nether มาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า เพราะเนื่องจาก Nether ก็มีคนไปกันเยอะแล้วนะฮะ โอ้โม monster เกิด เอ้ย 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 เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาระหว่างเผา เออ เฮ้ย จะเช้ายัง เช้ายัง ยังไม่เช้า รู้สึกมี monster เยอะฮะ ไปแป๊บ <gasps> เยอะเกินไปนะเนี่ย อ้าวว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 ้าวมองมองมันมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ เรากอบกู้สถานการณ์ได้นะฮะ ข้างหลังบอกว่าไม่มี creeper นะฮะ ขอบคุณนะฮะ มีซอมบี้ตั้งหลายตัวแน่ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มี creeper นะฮะ อึ๊บ อึ๊บ skele ยิง skele ยิง skele จงยิง ยิงสิ ไอ ไอหอยหลอดนี่ skele ยิง ยิง creeper ยิงดิ ยิง ยิง ยิงดิยิงดิเจ้าแผ่นยิงยิงทีอย่างงี้ไม่ยิงนะไอ้ บล็อกซีเดอร์นี่เอา creeper หาย ยิงสิไม่เห็นแล้วไงเนี่ยอี เออยิงยิง creeper ยิงยิงยิง เย้ได้แผ่นแล้วอ่า อ่าอ่าอ่าหนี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  พักอุ เฮ้ยแผ่นแผ่นหยิบมายังแผ่นยังไม่ได้หยิบแผ่นมาเฮ้ยแผ่นแผ่น ควบคุมสติตัวเองนิดหนึ่ง ควบคุมสติตัวเองก่อน ไม่เป็นไรฮะเรามีเวลาห้านาทีก่อนที่ไอเทมนั้นจะหายไปเฮ้ย มา มาดิเอามันยิงกันเองแล้วฮะโอ้โหเออมันยิงกันเองแล้วอ่า อ่าทำผมอ่า รู้สึกเหนื่อยๆไงไม่รู้ อ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดฮะคือแผ่นอ่ะเราเก็บแผ่นไว้ก่อนเอาไว้ฟังเพลงเล่นมั้งนะอ่าโอเคแล้วเราก็ค่อยมาเก็บของพวก skeleton ตรงนี้เอ้ยมันลูกธนูนี่หว่าอ่ามี potato โอ้ดูลูกธนูดิฮะเต็มไปหมดเลย มันอาจจะยิงก็ได้นะแต่เราไม่ได้ยินเสียง อ๋อใช่ บางคนอาจจะงงว่าทำไมเสียงประตูผมเป็นอย่างนี้ผมลง resource pack นะฮะคือเนื่องจากว่าเล่น Minecraft มานานแล้วเริ่มคิดถึงเสียงเปิดปิดประตูแบบเก่าเข้าใจป่ะคือเปิดปิดประตูแบบเก่าเราไป search ดูเลย Minecraft เวอร์ชันเก่าๆเวลาเปิดปิดประตูเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะแบบ มันมีความไพเราะของมันอะแต่พอแบบเป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่เสียงเป็นไงประตูแบบแม่ง เอ๊ะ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 แบบแม่งเหมือนประตูขัดน้ำมันหล่อลื่นอะ อ่ะตึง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  จริงๆก็อยากใช้ texture pack แบบสวยเล่นนะแต่มันกลัว lag นะฮะอ่าตอนนี้ข้างข้างหน้าของเราจะมืดนะสังเกตนะฮะต่อไป ก็ไม่รู้จะไปหาน้ำมันหล่อลื่นจากไหนอันเนี้ยเสียงมันแบบมันฟังลื่นหูมันแบบมันเปิดปิดประตูแบบมันเต็มเหนียวมันแบบมันแน่นปึกอ่ะเออ เนี่ยชอบอ่ะเออ ปัญญาอ่อนแล้วไปเถอะ โอเคอันนี้จะเป็นกล่องสำหรับเก็บของพวก monster นะที่ได้จากการเออปึ๊บปึ๊บในครั้งนี้นะฮะก็คือเวลาเราเวลาเราบัมบัมกับ monster เราก็จะเอาของมาเก็บในนี้นะฮะเวลาแบบจะจะแบบส่ง quest monster อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะอันนี้รู้สึกมีคนยื่นมาให้มั้ง ตอนเข้ามาเยี่ยม island ไม่เอาโยนทิ้งไปเพราะว่าเรายังไม่ได้ไป Nether ไม่ได้ไม่ได้ อ่า เออ ตอนนั้นครั้งก่อนนู้นบอกว่าจะสร้างบ้านใช่ไหมฮะข้างจะสร้างบ้านตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มสร้างบ้านเลยก็ <laughs> มัวแต่ทำอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะอ่ะสร้างบ้านใช่ไหมฮะหลังจากสร้างบ้านนั้นคือเราจะต้องต่อสะพานไปตรงนู้นใช่ไหมฮะเราจะสร้างบ้านยังไงดีระหว่างบ้านที่เอ่อออกไปทางด้านขวานี้กับบ้านที่อยู่ตรงข้างหน้าเลยแต่คิดไปคิดมาบ้านให้มัน เอาไงดีอะระหว่างแบบ ถามไว้ก่อนแล้วกันว่าจะสร้างบ้านยังไงระหว่างแบบบ้านอยู่ข้างหน้าตรงนู้นอ่าบ้านอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้นนะอ่าตรงนู้นนะอ่ากับอีกอันหนึ่งบ้านอยู่ข้างๆตรงนี้เอิดเอิดเอิดเข้าใจป่ะคือแบบพอเดินมาปุ๊บแล้วก็จะเข้าก็ค่อยเลี้ยวขวาเข้าใจป่ะ เอาแบบไหนนะก็คิดคิดกันมาแล้วกัน สร้างบ้านเอาไว้ก่อนฮะบ้านยังไม่ค่อยจำเป็นฮะ เราอาจจะ ทำในสิ่งที่อยากทำก่อนดีกว่านั่นก็คือเครื่องปั๊ม spawn monster นะฮะน่าทำมากเลยตอนนี้ แล้วเราเอา stone ตอนนั้นเราเผา stone ไว้ทำเพื่ออะไร อ๋อถ้าเอาเผา stone เพื่อไอ้นู่นทำเป็น stone brick นี่ทำเป็น stone brick อย่างนี้เพิ่มความสวยให้กับบ้านแทนที่จะใช้ cobblestone ไงเราก็ใช้แบบทำเป็น stone brick แทนโอเคงั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าภาคนี้จะทำอะไรอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับเห็ดเนี่ยบางคนอาจจะงงว่า เนี่ยวางเงี้ยปึ๊บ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 นะฮะไม่ไม่ไม่ใช่วางปึ๊บปึ๊บคือมันอยู่อย่างนี้ของมันอยู่แล้วนะฮะแล้วบางคนเขาจะบอกว่าคือเนื่องจากเห็ดอ่ะมันแพร่พันธุ์ได้ใช่ป่ะ บางคนก็งงว่าทำไมเห็ดอ่ะ คือแบบกะว่าแบบให้มันกระจายเต็มพื้นห้องไง <coughs> แต่ว่า มันมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าทิ้งไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แค่ห้าแล้วมันก็คาอยู่อย่างงี้ด้วยนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงไม่ขยายจริงๆแล้วเห็ดเนี่ย เอาทฤษฎีง่ายๆเลยนะฮะก็คือว่า ในณบริเวณแถวๆนั้นเนี่ยมันจะมีได้มีเห็ดได้ไม่เกินห้าชิ้นนะฮะเห็นป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าพอเกินห้าปุ๊บมันก็จะหยุดแพร่พันธุ์ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราอยากมีเห็ดเยอะๆเราก็อาจจะต้องวางสักแบบหลายๆมุมหน่อย เช่นวางมุมนี้ แล้วก็มามุมนี้แล้วก็มามุมนี้แล้วก็มุมนี้ นะแล้วมันก็จะแบบต่างคนต่างแพร่ของมัน ไม่รู้อะต้องลองคือมันมีมันมีเขียนในวิกิอยู่อะแต่จำไม่ได้ว่ามันขนาดเท่าไหร่ รู้สึกจะ กี่บล็อกไม่แน่ใจฮะ แล้วเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ยเราจะลงไปข้างล่าง นี่จะมาถมพื้นต่อนี่ตรงนี้ข้างล่างนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรนะฮะตรงนี้ เออมันมืดเนาะ นี่นี่ใต้บ้านจำได้ว่ามันเป็นมันเป็นสลามช้างด้วยตอนนั้นอยู่ดีๆสลามเกิดเฉยเลยอะนะอ่านี่ใต้บ้านตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไร อืม ถมไว้ก่อนฮะ ยังคิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไร ก็ถ้าเป็นภาพเป็นไปได้ก็คงนู่นมั้งคลังเก็บของ คลังคลังเก็บของขยะไม่ก็เออฟาร์มใต้บ้านแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันฟาร์มอะไร คือถ้าทำฟาร์ม ชอบทำด้านนอกมากกว่ามันให้แบบบรรยากาศที่มันทำให้เกาะเราสวยงามอันนี้มันแบบ ทำไมต้องมาทำฟาร์มใต้บ้านด้วยแบบหลบๆซ่อนๆอยู่ว่าปลูกกัญชา เออทำไมมันมีรู โอเคแป๊บหนึ่งนะชั้นหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งสองสามชั้นหนึ่งสูงสามบล็อกนะเราก็ลงมาอีกนะไปหนึ่งสองสามวางพื้นตรงนี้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  ตึงดึงตึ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 งตึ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 ดึงตึดึงตึงตึงตึงดึงตึงตึงแต่ลุงแต่ลุงแต่ลุงทำไมไม่หนุ่งกางเกงอะไรมันหอยตรงเต้งกระเด้งเต้งแดง เออ แล้วชั้นนี้ไว้ทำอะไรอันนี้มันเป็นความสูงระดับ ระดับหนึ่งแล้วนะฮะลงไปไม่ได้แล้วถ้าลงไปก็รู้เรื่อง ตกโลก โอ เคทำไมตรงนี้มันบันไดมันแปลกๆเนี่ยตรงเนี้ยเออ <laughs> บันไดมันแหม่งๆนะ อ่าใต้บ้านเราอาจจะมืดนิดนึงนะครับจำได้ว่า monster ก็เคยมาเกิดนะต้องแบบปักทอตอนนั้นลงลงบันไดมาแบบเพลินๆเลยนะมี creeper อยู่สองตัว อ่า ดึงตึดึงตึดึงเห็นป่ะวางแป๊บเดียวเห็นป่ะมันแพร่แล้วคือมันแพร่เร็วนะแต่พอเมื่อถึงมันจำคือผมจำได้แค่จำนวนแต่จำไม่ได้ว่ามันตรวจในระยะเออขนาดเท่าไหร่นะฮะเห็นป่ะพอมันมี พอมันครบจำนวนปุ๊บเนี่ยคือคือคือพอมันจะแพร่มันก็แพร่ได้เร็วแต่พอมันครบจำนวนมันก็มันก็ครบจริงๆเลยอ่ะมันมันมันจะไม่เกินห้าเลยจริงๆ ตืดึม ตืดึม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 ว้าว อ่ะ เอ่อ จะพูดอะไรอ่ะเอ่อ คือว่า คือคือว่าเออ แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> คือคือไปเออแอบดูข้อมูลมาให้แล้วนะฮะเนื่องว่า Island เนี่ยมันต้อง <laughs> ไอ้พวกบ้า <laughs> อ่ะไปดูข้อมูลมาให้แล้วนะฮะว่า เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มันโหดร้ายแมงมุมนี่แม่ง hardcore จัง เหนื่อยนะ เขาเรื่องอะไรยัง คือ คือจะบอกว่าไปแอบดูข้อมูลมาให้ นะฮะ ว่าเห็ดเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะตกใจนึกว่าปลาหมึกเอ้ยนึกว่านึกว่า spider มันคือปลาหมึกคือไอ้ข้อมูลเห็ดด้านล่างนี้นะฮะ เขาบอกว่า ภายในระยะเก้าคูณเก้านะฮะแล้วก็สูงสามบล็อกนะฮะคือกว้าง เนี่ยแปลงเนี่ยปื๊ดนะฮะเก้าบล็อกแล้วทางนี้ปื๊ดเก้าบล็อกนะแล้วก็สูงสาม หนึ่ง สอง สามนะฮะซึ่งก็ระยะประมาณห้องนี้นะฮะ มันจะไม่เออมันจะภายแป๊บนึงนะหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าคือในเนี้ยในในระยะสมมุติในตัวมันเนี่ย ในระยะเก้าบล็อกเนี่ยคือ ถ้ามันมีเห็ดอยู่แล้วห้า ห้าต้นห้าดอกห้าอันนะฮะมันก็จะไม่แพร่พันธุ์เพิ่มนะฮะ อันนี้คือหลักของมันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมัยก่อนมันมันจำกัดหรือเปล่านะฮะแต่นี้เห็นป่ะฮะถ้าเราเราวางแบบนี้คือแบบวางแบบกระจัดกระจายมันก็จะแบบ หนึ่งสองสามสี่ มันก็จะเกินห้าสาม สี่ ห้าเห็นป่ะมันจะมันจะเกินได้เห็นป่ะ วางกระจัดกระจายอย่างเงี้ยแหละนะฮะ เออ โอเคนะฮะจบนะฮะคือคือจะมาบอกจบคลิปอะแหละ คือ เหนื่อยไปนิดนึง เดี๋ยวขอขอขอดูก่อนแล้วกันว่าเราจะปั๊ม monster เพิ่มได้อีกไหม โอ้โห พอไหมฮะ มาเลยฮะ creeper เข้ามาก่อนสิ ทำไมเรามันโดนเราไม่ตายวะ creeper เข้ามาก่อน เข้ามาให้ creeper เข้ามาก่อนสิอีนี่นี่เข้า creeper เข้ามาก่อน creeper ตายแล้ว ไม่เป็นไรฮะปั๊มแผ่นแผ่นก็ไม่รู้ทำอะไรเอาไว้ฟังเพลงมั้ง เออ อ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวภายภาคหน้าเราจะมาออกแบบ spawn monster กันนะฮะว่าจะสร้างอะไรกันยังไงนะฮะ มันก็สองจิตสองใจขอฆ่ามันแป๊บหมั่นไส้ creeper มาเออ ไม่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  creeper ไปยิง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 มันยิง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 ยิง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 มันสิยิง ยิงมันเซ่สเกล บานี่ไอ้นี่นี่ ยิงมันเราอยากได้แผนเข้าใจปะ สเกลยิงแผ่นมันสิไม่ได้ให้ยิงเราบอกให้ยิงสเกลไอ้ยิง creeper ยิงยิงมันยิงมันยิงมันยิงยิงมัน เองมายังไง ตายแมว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 พี่แมวตายแมว ตายเออโอเคฮะจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ยุ่งกับมันละ โอเค บาย โอเคฮะหลังจากที่เราต่อ ข้างบนตรงนู้นเสร็จไปแล้วนะเดี๋ยวเรา ลองมาทดสอบกันคือน้ำนี่ก็ระวังหน่อยแล้วกัน ระวังมันจะมาโดนเรา